เดี๋ยวพา FC มาดูช็อตที่ประทับใจ Cool Zaa ที่สุดนะครับทริปห้วยน้ำบองนะครับที่ผ่านมานะครับผมทริปนี้ Cool Zaa ไปพร้อมกับพี่บี้นะครับบี้เน้นฮา
บัว
แล้วก็มีไตฝีมือฉกาจนะครับก็คือไตโยนะครับผมในช็อตที่เห็นนี้จะเป็นการไล่ตีคอกนะครับผมกดดันมากนะครับคลิปนี้เพราะว่าพระอาทิตย์ก็จะลาลับฟ้าแล้วนะครับเราก็ไล่ตีไปเรื่อยๆและที่สำคัญครับมีลมพัดขึ้นน้ำนะครับทำให้ Cool Zaa มองเห็นคอกได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมดังนั้นโอกาสนะครับเพียงแค่เสี้ยววินะครับผมก่อนที่พระอาทิตย์จะลับฟ้านะครับสิ่งที่ทำให้ Cool Zaa ประทับใจนะครับนอกจากเป็นการตีที่แบบใช้ความว่องไวใช้ความเร็วและความแม่นยำแล้วเนี่ยมันยังมีช็อตนรกนะครับที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในการเย่อเล่นกับปลาชะโดตัวนี้ด้วยนะครับไปติดตามรับชมเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับผมช็อตที่ประทับใจ Cool Zaa ที่สุดนะครับ
คือโดนพิเศษแต่ว่า
ตีไปแล้วนะครับผมระยะก็ประมาณเกือบ20 เมตรนะครับ วัดครับผม เห็นไหมครับคลื่นน้ำ ในเฟรมนี้ก็จะเห็นเป็นคลื่นน้ำยิบๆนะ Cool Zaa ก็ใช้ความ
ถอย
มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับในการที่จะสังเกตดูลูกคอกเวลาขึ้นนะครับนี่ครับช็อตนรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมนี่นะครับ
โอ้ยไปทางนู้น ไปข้างหน้านู้น ไอ้นี่สายเอ็นอยู่เนี่ย
ปลาชะโดวิ่งวนนะครับเป็นไม้ที่เขาปักไว้นะครับผมนะ เราก็ ใช้ความพยายามในการที่จะลังให้ปานกลับคืนมานะครับพอมันกลับคืนมามันก็ไปติดอีกฝั่งนึงเห็นไหม <laughs> ช็อตนรกมากเลยโอ้ยจะยังไงดีนะครับผมไตก็พยายามแบบลังเรือนะครับคัดท้ายไว้นะครับผม
ใส่อย่างสวยครับใส่อย่างสวย
นะ ด้วยความเป็นทีมนะครับพี่บี้ก็พยายามจะตักปลาขึ้นให้ Cool Zaa นะครับ
มาเล่นก่อนครับ
ติดอันเนี้ยใส่ดอน
ผมนี่นะครับผมโอเคนะครับสบายใจแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่ตักปลานะครับผมและสิ่งที่ประทับใจนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหมพอเอาปลาขึ้นมาแล้วนะครับผมเรารู้สึกสะใจมากนะครับผมที่เอาชนะกับปลาตัวนี้ก่อนพระอาทิตย์จะลับฟ้านะครับมันเป็นการกัดเหยื่อเข้ากับลำตัวเหยื่อนะครับนี่เห็นไหมครับเบ็ดเกาะเข้าที่ดวงตาเลยนะคือไม่ใช่การฮุบเหยื่อนะปลาตัวนี้กัดเข้าระหว่างลำตัวเหยื่อนะครับพอปลากัดเข้าระหว่างลำตัวเหยื่อแล้ว
ตักเลย
Cool Zaa วัดนะครับผมเกสรเบ็ดจึงมาติดที่ตาของปลาชะโดตัวนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับปลาล่าเหยื่อเขาจะฮุบเหยื่อลำตัวนะครับผมถ้าเกิดเราเห็นปลาช่อนเขาจะฮุบจากด้านหลังนะครับอมเหยื่อแต่ปลาตัวนี้เนี่ยกัดนะครับกัดเข้ากลางลำตัวเกสรเบ็ดก็เลยปักตรงเข้าตรงลูกตานะครับโอกาสน้อยมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเราวัดแล้วไม่ทะลุหรือไม่ติดอะไรเลยเพราะกระโหลกปลาชะโดเนี่ยแข็งมากก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะครับดังนั้นเราตื้อมาเป็น
ครับผม ขอบคุณไตโยนะครับ
2 ชั่วโมงตัวนี้เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะครับโอกาสที่จะได้ปลาตัวนี้นะครับโอเคนะครับนี่คือ
แล้วมันเป็นคลื่นด้วยครับคลื่นน้ำ มันก็เลยมองเห็นลำบากนิดนึง
shot ที่ประทับใจของ Cool Zaa ในทริปห้วยน้ำบองตาดไฮจังหวัดหนองบัวลำพูขอบคุณและสวัสดีครับ
โอ้โหตัวนี้ ไตโย เป็นกิโล